นี่ครับ อันนี้จะมารีวิวของเล่น
โอเค รีวิวของเล่นมีอะไรบ้างครับ
มีม้า
มีม้า
แล้วก็มีรถ แล้วก็มีสัตว์ แล้วก็มีช้าง
สัตว์คืออะไรมั่งครับสัตว์มีอะไรบ้างครับ
ฮิปโป สิงโต ช้าง หมา
ครับ
อันนี้ด้วย
ถังทรายอันนี้
แล้วก็ปลาไม่ใช่ แล้วก็รถตักดิน
ข้ามถังทรายไปครับ คุณครับ คุณข้ามถังทรายไปลูก
นี่ไง
โอเค
มีรถถังทราย อันนี้ถังทรายกับที่ร่อนทราย
ครับจอถังทรายกับที่ร่อนทรายเราจะเตรียมตัวไปเที่ยวทะเลกัน
ทะเล อันนี้ก็ช้างกับรถตักดิน อันนี้ก็
รถขนดิน
อะไรเนี่ย อันนี้ของ
อุปกรณ์ซ่อมรถครับ
อุปกรณ์ซ่อมรถ
โอ้ ใช่เวลารถเราพัง
อันนี้ก็ของปืนที่มันหักแล้ว
ใช่ เวลารถเราพังเราต้องใช้อะไรซ่อมครับ นั่น อันนั้น
แล้วก็รถแมคโคร แล้วก็รถแมคโคร แล้วก็รถแกะดินคันเล็กๆ
โอเค เล่นให้ดูหน่อยครับ เขาเล่นยังไง โอเค มาเล่นรถแมคโครกันเลย
พี่จะเล่นม้าก่อนเลย
จะเล่นรถยางก่อนเลย
อ้าว เล่นม้าเขาก็ดู ทำแมคโครตักดินหน่อยให้ดูหน่อยครับ รีวิวรถตักดินให้ดูหน่อย โอเค นี่ก็ทำ อ้าว เอายกมาข้างหน้าหน่อยครับ รถตักดินน่ะ โอเค
ไม่เคย
โอเค
แม่ครับพ่อบอกพี่แล้วว่าก็บอกพี่แล้วว่าต้องกี่ปก
โอเคครับ
5 ปก
5 ปก เอา โอเค โอเค
1แล้ว
โอเค 5 ตัก 5 ตัก
2
โอเค
3
ใส่ 5 ตักนะ โอเค
4 5
อ้าว ของน้องพิมพ์ตักด้วยครับ ของน้องพิมพ์ก็ตักเลยครับ ฟิวแล้วพี่ภูมิจะไปส่งไหนอ่ะ น้องพี่ภูมิจะไปส่งไหน โอ้ ส่งตรงนี้ เอาเทดึม
แล้วก็ไปเอาสัตว์
โอเค เอารีบขนมา
มาเลี้ยง
ขนมาบิ๊กไบค์มาเล่นแมคโครด้วยกันครับ
เอาสัตว์ไปเลี้ยงเดี๋ยวก็จะเอาปืนก่อน
นี่ไง
คันนี้ของเราช้างไปเลี้ยงก่อน แล้วก็ไปเอาต่อ
พี่ภูมิขนช้างมาไว้แล้วเหรอลูก
เฮ้
พิมพ์จะเอาดินมาเท อ้าวเทครับ เทเลยครับ ปู อ้าวกลับไปเอาดินใหม่เลยครับ
แล้วก็เอาสิงโตมา แล้วฮิปโปตัวเดียว
โอเค
เลี้ยงเอาฮิปโปนะ
ฟิว เอาฮิปโปขึ้นรถด้วยครับ ฮิปโปก็อยากมาที่สนาม ตักดิน โอเค ขนมา ว้าวว้าว
เดี๋ยวปล่อยช้างไปกินหญ้าก่อน
ปล่อยช้างไปกินหญ้าใคร ปล่อยช้าง ทำไมไม่เทลงเหรอลูก โอเค เอากลับไปเอาอีกครับน้องพิมพ์ กลับไปเอารถดำมาไง โอเค โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว น้องพิมพ์จะขนไปไหนครับ
คนไปนู่น
น้องพิมพ์ขนไปไหนครับ ขนแมคโคร
คนมันก็ลงเองแหละ
อ๋อ เอารถลากแมคโครมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ครับ โอเค
แม่ดูสิมีหมาน้อยด้วย
ไหนครับ มีหมาน้อย หมาน้อยเขาจะทำอะไรครับ เอาไข่ลานให้ดูหน่อยหมาน้อยนะเขาวิ่งได้นะครับคุณ หันหน้ามาทางนี้สิ อ้าวหันหน้าไขลานมาครับมาน้อยน่ะโอเค
มันจะไม่ค่อยแรงนะ
ปล่อยนะ ได้ว้าวเขาเดินได้นะนี่
พอแล้ว
น้องภีมได้อะไรมั่งในถังของน้องภีมน่ะ มีอะไรมั่งเอา
ได้ฟางได้โพ
เอาฟางด้วย
แกะออกให้คุณแม่ดูหน่อยซิในถังมีอะไรบ้างครับ
นี่ไง
โอเค
โพ
ของน้องภีมเอาที่ของทีละคนสิลูก
อันนี้คน
อันนี้มาน้อย
คน เทเลยเหรอลูก อ้าวโชว์ดูซิน้องภีมมีสัตว์อะไรบ้างครับ
มีฮิปโป
ไหนฮิปโปอยู่ไหนครับ
นี่ไง
เอามาตั้งสิลูกมาตั้งเรียงไว้ เอามาตั้งให้เพื่อนๆดูหน่อยเพื่อนๆเขาอยากรู้ว่าน้องภีมเล่นอะไรกันเนาะครับ
นี่ รถติดโบ
รถติดบอโอเค
ตามรถไม่โต
มีรถ
กับรถแมคโครโอเค
แล้วก็มี
ตามเนื้อตามนี้ตับ
ใช่เลย
ตามนี้ตับ
ครับ ครับ
ตับมา
สิงโต
ของ
แล้ว
ตาม
พี่บง
ก็มี
ผีเสื้อ
คน